ความรักช่วง3เดือนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน3เดือนนี้เขาคิดยังไงแล้วความรักของเราเนี่ยจะเป็นยังไง สำหรับคนที่เลือกหมายเลข1นะคะความรักมีปัญหาเล็กน้อยนะคะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกให้ทะเลาะกันแล้วก็คนที่เลือกหมายเลข2นะคะบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะต้องคุยกับเพื่อนมากกว่าคุยกับแฟนนะคะแล้วก็คนที่เลือกหมายเลข3นะคะก็ความรักช่วงนี้ต้องมีเหตุผลนิดนึงนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เราเองจะต้องเป็นผู้นำเขามากกว่าแบบสมมติว่าอยากเจอเขาอ่ะเราควรระบุวันนัดไปเลยนะคะว่าจะไปเที่ยววันนั้นวันนี้แบบไม่ใช่ให้เขามาตามใจเรานะคะให้เราวางแผนไว้นะคะว่าจะต้องทำแบบนี้แล้วเขาจะทำตามเราเราเป็นผู้หญิงเราก็เป็นคนออกแบบ เองนะคะถ้าเราเป็นคุณผู้ชายเราก็ต้องเป็นคนจัดการความสัมพันธ์นี้เอง โอเคแล้วก็มาดูนะคะว่า energy เป็นยังไงโอเค อันนี้ก็อย่ายอมนะอย่ายอม คนที่เลือกหมายเลข1อย่ายอมคนที่เลือกหมายเลข2นะคะก็ อาจจะต้องแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะไม่ได้แยกค่ะแยกกันไปทำงานก็ ถ้าเกิดว่าเรากำลังตัดสินใจที่จะเลิกก็ walk away ได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่ยังรักอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องยอมนะคะรักแล้วไม่จำเป็นต้องยอมและคนที่เลือกหมายเลข3นะคะก็คือคุณจะต้องเป็นผู้นำต้องกล้าตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ทำไปเลยนะคะอันนี้ก็จะช่วยทำให้ความรักของคุณดีขึ้นแล้วมาดูบทสวดกันค่ะคนที่เลือกหมายเลข1ก็คาถา บูชาหลวงปู่สดนะคะก็จะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายได้โอ้โห คนที่เลือกหมายเลข2ได้มา3ใบคาถาบูชาพระแม่ธรณีคาถาบารมี30ทัศแล้วก็แผ่กุศลให้ตัวเอง <laughs> แล้วก็คาถาแก้วสารพัดนึกอันนี้มันออกมาทั้งเซตเลยนะ นะคะอันนี้ก็ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข2นะคะแล้วก็คนที่เลือกหมายเลข3นะคะบทสวดที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะก็คือคาถาบูชาพระแม่ลักษมี บอกเลยว่าใน3เดือนนี้ความรักของคุณเป็นแบบนี้ใครจะดูไพ่กับอาจารย์หนอบขวัญหรือว่าจะบูชาไพ่พุทธานุภาพไปดูเองนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้รายละเอียดใต้คอมเมนต์เลยนะคะ